สวัสดีครับ Mister Tom Channel นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่บางเสร่ครับ อยู่ที่เคฟ บางเสร่นะครับ ขอไปดูข้างในกัน วัดอุณหภูมินะครับ
Normal temperature.
เดี๋ยวขออนุญาตลงชื่อแป๊บหนึ่งนะ บรรยากาศด้านในนะสวยงามมากเลยแต่แต่งแบบ ชาวประมงนะ แล้วก็มีโต๊ะพูลให้เล่นด้วยนะ บรรยากาศด้านหน้านะ มุมบาร์นะครับ แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นด้านที่ยื่นลงไปในทะเลนะ เดี๋ยวนี้ให้ดูห้องน้ำนิดหนึ่ง รูปโจรสลัดกับรูปนางเงือกนะฮะ แบ่งหญิงชายนะ อันนี้ให้ดูนะฮะ นี่ก็จัดแต่งเป็น รูปปลานะ แล้วก็มีรถ ตุ๊กๆ สไตล์น่าจะเป็นแถวอินเดียนะ ถ้าตุ๊กๆอย่างนี้นะ แล้วก็บรรยากาศรอบๆครับผม น่าจะมีเป็นในส่วนของห้องพักนะ เพราะเขาบอกว่า สงวนสิทธิ์สำหรับลูกค้าที่เขาพักนะ ตอนนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็มีเป็น จุดตรงนู้นเลยนะฮะ ปลายสะพานเลย บรรยากาศใช้ได้นะครับ แดดกำลังกำลังดีเลยนะ ตอนนี้ บ่ายสองครึ่งครับผม วันจันทร์ที่หนึ่งกุมภานะ จันทร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ด้านบนนู้นน่าจะมีเป็นที่พักนะครับ ห้องพัก ติดชายทะเลเลยครับ ตรงนู้นก็น่าจะเป็นท่าเรือแบบ เอาไว้นั่งเรือไปเที่ยวนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟกันตรงนี้ฮะ เหมือนเมื่อกี้พนักงานเขาบอกว่ามันจะแยกเป็นสองส่วนนะ ในส่วนของร้านกาแฟกับ ห้องพักนะครับ อันนี้บรรยากาศ เมืองพัทยานะ ด้านนู้นนะครับ ดูด้านนี้ด้วย ตรงนี้ไม่รู้เขาจะเพิ่มเติมอะไรนะฮะ ก็จะเป็นร้านอาหารหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มีเรือใบโคบี้ด้วยนะครับตรงนี้ โอ้วันนี้ลมค่อนข้าง แรงพอสมควรนะ ครับ ใครมาบางเสร่มาสัตหีบต้องแวะเลยนะครับที่นี่ สวัสดีครับ แต่งด้วยปลาทูน่านะ หรือว่ามากุโร่นะ อ๋อ ตอนนี้เขามี จุดขึ้นเรือนะครับ เป็นข้อควรปฏิบัตินะ น่าจะเห็นเนาะ เป็นเพียที่เขาบอกนะ เป็นเป็นท่าเรือนะครับ
หน้าไหนอ่ะ ผัดกินหมดเหรอ
ถาดหนึ่งแปดชิ้นนะคะ
แปดชิ้น
ก็ไม่หมดก็
ใหญ่ไหมน่าจะใหญ่อยู่นะแปด
ไม่หมดก็ห่อได้ไง
แต่แผ่นบาง
เหรอ
หมดอยู่แล้วนะ
เอาหน้าอะไรอ่ะ
ถ้าอะไร แล้วแต่เลย
อันนี้มีหน้าอะไรแนะนำมั้งอะ
แต่ให้พี่เขานะคะ
เมื่อกี้สั่งบางเสร่ ตัวนี้ไปนะครับ แต่น้องเมื่อกี้น้องก็แนะนำหลายหน้าอร่อยอร่อยหลายหน้าอยู่แต่วันนี้เดี๋ยวเราลองอันนี้เนาะ ครับเป็นขนมนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับนี่ นี่เป็นตะข่ายนะ ครับหลายจุดเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็คือร้านยังไม่ได้เปิดปกตินะ ถ้าเปิดปกติก็จะมีบริการให้นั่งเรือไปท่องเที่ยว หรือว่านั่งเรือไปตกปลานะครับผมเมื่อกี้คุยกับน้องก็แหละ มาแล้วครับกาแฟนะ โอเคอยู่นะ ด้านนั้นก็จะเป็นเรือประมงเล็กนะครับ ตรงทางนู้นก็จะเป็นเรือแบบ ท่องเที่ยวนะ อันนี้เป็นหน้าที่น้องเขาแนะนำนะครับ ก็เหมือนประมาณว่าหน้าซีฟู้ดนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้เขาตั้งชื่อว่า เป็นหน้าบางเสร่ อะไรสักอย่างผมลืมไปแล้ว ก็จะมี ส้อมกับ มีดให้ด้วยนะ แต่ผมส่วนมากใช้มือนะ นะ แต่ถ้าบางทีไม่อยากเลอะก็ ใช้บ้างครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมนะ ชิมดูนะ โอ้ชีส โอ้โหชีส ชีสอย่างยาว หอมใบโหระพา แป้งก็บางๆนะครับสำหรับคนชอบแป้งบางนะ ชีสนี่ก็อย่างที่เห็นเลยครับ ลองไปชิมดูครับ อืม อร่อย ฮะ วันนี้ก็ ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตาม ช่อง Mister Tom Channel ด้วยนะครับ ก็พยายามจะหา คลิปวิดีโอมาให้ชมกันบ่อยๆนะครับ จะพยายามขยันทำคลิปนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ